Morant against McConnell. Pick and roll. Morant. Oh, my word! Holy cow! Oh my partner.
โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับเจอกันอีกเช่นเคยนะกับช่องยัดห่วงนะครับผมวันนี้เป็นการพบกันระหว่าง Milwaukee Bucks เปิดบ้านและการมาเยือนของ แอล เอ Lakers เวลา สิบโมงของพรุ่งนี้เช้าด้วยนะครับเรามาดูสถิติห้านัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านนะครับ Lakers ชนะ สาม แพ้ สอง ซีซั่นนี้ได้แอนโทนีเดวิสทำเฉลี่ย ยี่สิบห้า แต้มต่อเกม สิบสอง รีบาวด์อีก สามจุดเจ็ด แอสซิสต์เลบรอนเจมส์ทำเฉลี่ย ยี่สิบสี่ แต้มต่อเกม เจ็ดจุดสอง รีบาวด์อีก เจ็ดจุดแปด แอสซิสต์เดนเจโลรัสเซลทำเฉลี่ย สิบเจ็ด แต้มต่อเกม สองจุดแปด รีบาวด์อีก หกจุดสี่ แอสซิสต์ครับ แอล เอ Lakers ยังผีเข้าผีออกครับช่วงนี้ครับส่วนฝั่งทาง Milwaukee Bucks ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง นะครับผมห้านัดหลังสุดซีซั่นนี้ได้ยานิส อันเทโตคุมโปทำเฉลี่ย สามสิบ แต้มต่อเกม สิบเอ็ด รีบาวด์อีก หกจุดสาม แอสซิสต์ดาเมลีลาดทำเฉลี่ย ยี่สิบสี่ แต้มต่อเกม สี่จุดสี่ รีบาวด์อีก หกจุดแปด แอสซิสต์คริสเมเดตันทำเฉลี่ย สิบสี่ แต้มต่อเกม สี่จุดสาม รีบาวด์อีก ห้า แอสซิสต์ครับส่วนเรื่องความพร้อมของผู้เล่นมีออกไปทั้งหมด สาม คนแล้วก็มีดูหน้างานอีก สี่ คนนะครับผมส่วนมากจะเป็นฝั่งทางเลเกอร์นะครับคริสเตียนวูดแล้วก็เกฟวินเซนต์ยังต้องพักกันอีกยาวๆนะครับส่วนคริสเมเดตันยังลงไม่ได้สำหรับ Milwaukee Bucks ครับสำหรับเกมนี้ผมมองว่า Bucks ยังเล่นได้โหดนะครับผมห้านัดหลังสุดนะผมมองว่า Bucks วันนี้ชนะเกิน สอง แต้มกันอย่างแน่นอนวันนี้นะครับผมฟันธงนะใครอยากจะตามให้ตามของฝั่งทางของ Bucks ได้เลยวันนี้ฟันธงนะครับใครที่อยากจะตามนะตามไปที่ผู้สนับสนุนที่น่ารักของเราได้เลยลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์ใต้ description สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ บาย